สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง
วันที่ยี่สิบสองตุลาสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันนี้น้องมาร์คมีอายุได้สามเดือนกับอีกสิบเอ็ดวันนะคะ ดูซิว่าน้องมาร์คของเราจะคว่ำได้หรือยัง
อันผมจมผู้จมผมอ่ะ
เอาน้องมาร์คคว่ำเลยลูก มาเร็ว มาร์คมาเร็ว คว่ำโชว์หน่อยแล้วลูก มามาร์ค มาร์คมาคว่ำโชว์หน่อยแล้วลูก อึ๊บ มาเลย
เก่งที่สุดเลยเก่งที่สุดเลย
มาเลยลูกอึ๊บ อึ๊บ มาเลยลูก
เก่งที่สุดเลย
มาแล้วมาแล้ว มาม่าอัดวิดีโอเร็ว
ยายอยู่นี่ ยายอยู่นี่
พี่มาร์คมาเร็วลูก พี่มาร์คมาเร็วลูก
ยิ้มให้ยายดูหน่อยสิครับไปเที่ยวกันไหม อาจจะไปก็รีบไป นะ แล้วพาไปกินตับ ตับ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 เอาไหมเอาไหม
มาเลยลูก มาเลย
อ
พี่มาร์คมาเลยลูก
ืม
มาเลย พี่มาร์คมาเลยลูก
ไปไป
มาแล้ว มาแล้วลูก มาแล้วลูก อึ๊บ เก่งลูก มาเลย พี่มาร์คลูกแม่มาแล้ว อึ๊บ เออเก่งมากเลย
โอ้โห โอ้โห
พี่มาร์คเก่งมากเลยลูก อีกนิดเดียวลูก
ลูกใครเอ่
อีกนิดเดียวลูก
ย
แล้ว แม่เป็นกำลังใจให้หนูอยู่แล้ว มาเลยลูก มาเลย
หนึ่งจังจัง หนึ่งจังจัง
แม่อย่าเพิ่งเล่นสิเดี๋ยวน้องมันไม่มีสมาธิ
หนึ่งจังจังเลยดิ อันหนึ่งสองสามเนี่ย
เร็ว
ลุกเลย
พี่มาร์คลุกเลยลูก พี่มาร์คคว่ำเลยลูก เร็ว
กินเลย
คว่ำเลย พี่มาร์คคว่ำเลยลูก เอาเลย อึ๊บ อึ๊บเลยลูก อึ๊บ อึ๊บ มาเร็ว มาแล้ว หมาม่าอยู่ตรงนี้ให้ อ่ะ มาอยู่ตรงนี้ให้หนู ให้หนูคว่ำ อ่ะลูก เอาเลย
เรื่องเรื่องที่แป้นะเมื่อพอไปคั้นน่ะ
นะ
งานดีไปนะ
มาเลยลูก
เนี้ยตัวนะ
คว่ำเลยลูก
งานเมื่อครบน้อยเป๋า
คว่ำให้หมาม่าดูหน่อยแล้ว
คนหนูเนี่ย
อึ๊บ อ่ะ
หัวกับคนหนูเนี้ยกับคนหนู
เอาแขนขึ้นแล้วลูก แขนในข้างนึงอ่ะ
นี่แหละ
ติดอะไรอยู่นะ เร็วลูก คว่ำหน่อย
พออย่างครบน้อยกับคั้นแป้แป้
พี่มาคว่ำหน่อยลูก คว่ำไงตะกี้หนูคว่ำได้แล้วอ่ะ นะ
ก็คือที่เชื่อคนสาวค่ะ
อึ๊บ อึ๊บ เร็ว สองนาทีแล้วพี่มาร์ค
ใกล้แล้วลูก
คว่ำหน่อยลูก
เออเออ
อึ๊บ
<coughs> แค่หมูแค่หมู
เออ เออ
อึ๊บ
มันจะขันนะฮะ
อึ๊บ อึ๊บหน่อยเลยลูก อึ๊บ
ชอบเด็กกินขนม
พี่มาร์คเร็วลูก หวาย คว่ำให้หมาม่าหน่อยตะกี้หมาม่าถ่ายไม่ทัน รอบนี้ตั้งกล้องเลย
เนี่ยเนี่ยเออ
ไม่ต้องให้ใครช่วยลูกทำเองลูก
งานสุดสนุก
เดี๋ยวโตขึ้นหนูจะได้ดูไง
เขามันชัดเกิด
ดูเด็กสามเดือนสิบเอ็ดวันคว่ำหน่อยสิ
น้ำท่วมก่อน
ฮึบ ฮึบ ฮึบเก่งมากลูกเก่งมากลูกอีกนิดเดียวลูก
โอ้โห
ชัยยา
โอ้
ลูกแม่เก่งที่สุดเลยป๊าป๊าตบมือให้ลูกหน่อย
แขน แขนไปอย่างเงี้ยคนเดียวเปิด
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
สิ ป๊าป๊าตบมือให้ลูกหน่อยป๊าป๊าตบมือให้ลูกหน่อยเก
เปิดจะขยับคนเดียวเปิดเปิดพัฒนาคนเดียวเปิดหมดอ่ะ
่ง พี่มาเก่งมากเลยแล้วพี่มาของแม่ก็ทำได้รักหนูที่สุดในโลกเล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ย
ฮัลโหล
เก่งที่สุดเล
<laughs> ไหน
ยจ้ะเอ๊ะ
<laughs>